เอาละครับก็ขอนำเข้าสู่สาระธรรมนะครับวันนี้มงคล38ประการ มงคลที่17แล้วนะครับเรื่องการสงเคราะห์ญาตินะครับ มงคลข้อต่อไปนี้นะครับ ก็คือญาตกานันจะสังคโหนะครับการสงเคราะห์หมู่ญาติทั้งหลายนะครับญาติคือใครแหมญาติก็คือผู้ที่ เป็นญาติฝ่ายบิดามารดาของเรานี่แหละนะครับ ข้างฝ่ายมารดาเราก็เรียกว่ามีป้า มีน้า นะครับมียายนะครับมีปู่ มียะเดี๋ยวนะครับมีตากับยายนะครับมีน้ามีป้ามีตามียายเป็นต้นนะครับฝ่ายบิดานะครับมีอามีลุงมีปู่มีย่าเหล่านี้นะครับแล้วก็ญาตินี้ยังรวมถึง ลูกพี่ลูกน้องนะครับที่เป็นญาติเกี่ยวดองกัน นอกจากนั้นยังรวมไปถึงญาติของ คู่ครองของเรานะครับเช่นญาติของสามีบ้างนะครับญาติฝ่ายสามีญาติฝ่ายภรรยาเหล่านี้ท่านจัดเป็นญาติทั้งนั้นนะครับ ภาษาทางโลกเขาเรียกญาติดองเกี่ยวดองกันก็ถือว่า ล้วนเป็นญาติของเราที่มีความผูกพันสืบเนื่องกันทั้งสิ้นนะครับทีนี้ นอกจากนั้นยังโยงไปถึงเรื่องของบุตรหลานอีกนะครับผู้เป็นลูกเป็นหลานเป็นเหลนนะครับ เหล่านี้แหละเป็นผู้ที่ ถ้ามีโอกาสนะครับเราควรจะสงเคราะห์คนเหล่านั้นในเวลาที่เขากำลังลำบากขาดแคลนด้วยโภคทรัพย์บ้างนะครับ ด้วยปัญหาครอบครัวบ้างปัญหาเกี่ยวกับอาชีพการงานนะครับหรือปัญหาชีวิตเหล่านี้นี่แหละนะครับก็ ในทางอภิธรรมท่านก็แสดงนะครับว่า ผู้ใดเวลากำลังประสบความทุกข์ความลำบากความเดือดร้อนเราเรียกเขาว่าทุกขิตสัตว์นะครับทุกขิตสัตว์ก็เป็นอารมณ์ของกรุณาเจตสิกนี่แหละนะครับเมื่อเราเห็นเขาประสบความเดือดร้อน เราก็มีความสงสารอยากจะช่วยเหลือแบ่งเบาบรรเทาความเดือดร้อนของเขานะครับดังนั้น ถ้าหากญาติเราประสบความเดือดร้อนนะครับเราก็สามารถจะสงเคราะห์เขาได้ นะครับด้วยโภคทรัพย์ต่างๆมีเงิน มีทองทองเดี๋ยวนี้คงจะ ไม่คิดนะครับก็ถือว่าเป็นโวหารแค่นั้นเองนะครับก็มีเงินนี่แหละแล้วก็เครื่องอุปโภคบริโภคทั้งหลายนะครับ ถ้าหาก เขามีความเจ็บไข้ได้ป่วยนะครับกำลังลำบากด้วยโรคภัยไข้เจ็บ เราก็สงเคราะห์เขาด้วยการรักษาพยาบาลนะครับถ้าเป็นโรคภัยไข้เจ็บเบาๆเล็กๆนะครับที่บ้าน พอมีหยูกยาอะไรเราก็ช่วยเหลือเขานะครับเอาไปให้เขารับประทานเป็นไข้ตัวร้อนก็ให้ทานยาแก้ไข้แก้ปวดเหล่านี้ครับเป็นโรคกระเพาะก็เอาพวกยารักษาโรคกระเพาะต่างๆให้เขารับประทานตามอาการนะครับแต่ถ้าเป็นมากก็ไม่ควรเอายาไปให้เขาโดยไม่รู้ว่า โรคเขาเนี่ยถ้ารุนแรงต้องใช้ยาอะไรเกิด ไปให้ยาผิดนี่อาจจะเป็นโทษก็ได้นะครับก็ต้องดูความเหมาะสมด้วยนะครับถ้าเขามีปัญหา เกี่ยวกับชีวิตนะครับ เกี่ยวกับครอบครัวนะครับ เราก็อาจจะให้คำปรึกษาเขาต่างๆนะครับเช่นมีเหมือนกันครับบางคน ภรรยา สามีภรรยารู้ข่าวสามีไปแอบมีกิ๊กนอกบ้านนะครับก็เกิดความทุกข์ความไม่สบายใจนะครับ ก็มาปรึกษาเราก็สามารถช่วยเหลือ ให้คำปรึกษาเขาด้วยหลักธรรมนะครับด้วยหลักธรรมว่าแต่มันก็ เป็นธรรมดานะคนเรา นะครับยังเป็นปุถุชนก็ยังมีกิเลสอยู่บางครั้งก็ไป เผลอไผลนอกบ้านนะครับไปแอบไปมี บ้านเล็กบ้านน้อยอันนี้ประมาณนั้นนะครับก็อาจจะแนะนำให้เขา ทำใจให้สบายเถอะนะครับว่าปล่อยวางซะนะครับถ้าเขายังดูแลภรรยา ดูแลบุตรดีอยู่ก็ช่างเขาเหอะความสุขเล็กๆน้อยๆของเขาก็ปล่อยเขาไปนะครับแต่ถ้าพอไปมีคนใหม่แล้วถึงกับทอดทิ้ง บุตรภรรยาให้ลำบากนี่ก็ต้องว่ากันอีกทีนะครับก็ต้องหาทางออกที่ละมุนละม่อมนะครับอันนี้เป็นต้น ดังนั้น การให้ความช่วยเหลือแก่ญาติทั้งหลายเวลาที่เขากำลังลำบากเนี่ยนะครับก็ถือว่า เราได้มีโอกาสทำกุศลที่เป็นมหากุศลเกี่ยวกับทานกุศลนี่แหละนะครับ เขาเดือดร้อนเรื่องเงินก็ช่วยเหลือได้ก็ช่วยเหลือตามกำลังนะครับแต่สำคัญนะครับเวลา จะช่วยเหลือญาตินะครับเงินที่ให้เขาไปเนี่ยบางทีเขาอาจจะใช้ว่าขอหยิบขอยืมไปก่อนแล้วมีเมื่อไหร่จะคืนให้นะครับแล้วก็ ให้เขายืมตาม เขาเรียกว่าตามความเหมาะสมของเรานี่แหละเห็นว่าเราพอจะช่วยเขาได้เท่าไหร่เราก็ช่วยเขาแค่นั้นแหละนะครับไม่ใช่ว่าแหมมาขอยืมสักล้านสองล้านเราจะต้องช่วยเขาหมดนะครับแล้วก็คิดว่า ช่วยตามความเหมาะสมที่พอจะแบ่งเบาความทุกข์ของเขาได้แล้วก็เวลาช่วยไปแล้วนะครับก็ คิดซะว่า อันนี้ ฝึกโยนิโสนะครับส่วนใหญ่ผมจะทำงี้แหละคิดซะว่าไปแล้วไปรับคงไม่กลับมาก็คือ คิดว่าให้เขายืมนี่แหละแต่ถ้าเขาไม่มีเราก็ ปล่อยวางได้เราก็ยกให้เขาไปนะครับเวลาเขาไม่มีคืนเราจะได้ไม่ทุกข์ใจนะครับแล้วเราก็ ถือว่า ทานของเราเนี่ยบริสุทธิ์แล้วนะครับเราช่วยเข้าไปแล้วมีก็มาคืนไม่มีก็ไม่ต้องนะครับอันนี้ก็เรียกว่าช่วยแบ่งเบาความทุกข์ของคนอื่นหรือเวลาที่ญาติเราเช่นตอนนี้ เกิดอยู่ในช่วง บริเวณจังหวัดที่น้ำกำลังท่วมมากๆนี่นะครับเกิดเขาไม่มีที่อยู่ที่อาศัยนะครับบ้านเขาถูกน้ำท่วมเสียหายหมดเลยนะครับก็อาจจะเดือดร้อนมาขอพักพิงพึ่งพิงเราก็สงเคราะห์ด้วยการ จัดห้องหับที่พอจะให้เขาอาศัยได้ชั่วคราว ให้เขาพักอยู่ไปก่อนนะครับพอน้ำลดแล้วนะครับค่อย ให้เขากลับไปดูแลซ่อมแซมบ้านนะครับหรือถ้ามีโอกาสก็ มอบเงินทองเป็นค่าซ่อมแซมบ้านนะครับหรือว่าจะมอบของกินของใช้ต่างๆที่พอจะช่วยเหลือเขาได้ให้เขาติดตัวกลับไปที่บ้านเขาจะได้ไม่เดือดร้อนมากนักอันนี้เป็นต้นนะครับ ส่วนโรคภัยไข้เจ็บนะครับ เมื่อกี้ก็พูดแล้วนะครับเจ็บป่วยเล็กๆน้อยๆก็หายา ช่วยตามเท่าที่เราจะมีนะครับรักษาพื้นๆถ้าเป็นมากนะครับอาจจะต้องนำส่งโรงพยาบาลนะครับ ถ้าเขามีญาตินะครับก็ให้ญาติเข้ามาช่วยกันดูแลเช่นลูกหลานถ้าไม่มีเลยนะครับบางคนมีนะญาติไม่ได้แต่งงานอยู่ตัวคนเดียวเวลาเจ็บป่วยขึ้นมา ช่วยเขาได้ก็ช่วยนะครับตามสมควรนี่แหละนำส่งโรงพยาบาลมีค่าใช้จ่ายค่ารักษา ก็ช่วยเขาตามสมควรนี่แหละก็เรียกว่าการสงเคราะห์ญาติดังนั้นโอกาสค่อนข้างจะ เป็นปัจจัยให้เราทำกุศลได้เยอะนะครับหรือว่า ลูกหลานของญาติของเราเนี่ยจะเข้าโรงเรียนนะครับแต่ว่า ญาติกำลังประสบความเดือดร้อนเรื่องโรคโควิดระบาดอยู่นี้ หน้าที่การงานก็หยุดชะงักไปรายได้ไม่มีนะครับแต่ว่า เวลาลูกจะเรียนค่าเทอมต่างๆก็มีอยู่นะครับ ช่วยได้ก็ช่วยค่าเทอมเด็กๆหลานๆพวกนี้นะครับอันนี้เราก็ถือว่าเราได้มีโอกาสช่วยเรื่องการศึกษาของ เยาวชนให้สามารถ นะครับมีค่าเทอมที่จะไปเรียนได้ครับก็ช่วยตามกำลังนะครับตามสมควร นะครับ เวลาญาติคนใดมีความทุกข์ใจแล้วก็พูดแนะนำให้เขา คลายความทุกข์ใจได้เวลาญาติเราพลัดพรากจากสิ่งที่รักหรือคนที่รักนะครับเช่นพ่อแม่ของเขาตายจากไป แล้วก็ พูด ปลอบใจนะครับพูดปลอบใจให้เขาสบายใจคลายความเศร้าโศกเหล่านี้เป็นต้น ครับอันนี้เขาเรียกว่าการสงเคราะห์ญาตินี่ก็เป็นสิ่งที่ควรทำนะครับเพราะว่า ญาติเหล่านี้ไม่ได้เป็นญาติของเราเพียงชาตินี้นะครับ ในอดีตชาติเขาก็เป็นญาติของเรามา นับชาติไม่ถ้วนแล้วนะครับ ดังนั้นถ้ามีโอกาสช่วยเหลือได้ก็ช่วยกันไป ดังนั้นการสงเคราะห์ญาตินี้บางครั้ง มีบางท่าน เวลาญาติเดือดร้อนนี่ช่วยเข้าไปโดยไม่ได้หวังผลตอบแทนเลยนะครับแต่พอ ถึงโอกาสการข้างหน้านะครับเวลา เขาหายเดือดร้อนแล้วแต่เราเองกลับประสบความทุกข์ความเดือดร้อนขึ้นมานะครับญาติเหล่านั้นที่เคยเห็นเรามีน้ำใจกับเขาเขาก็จะสามารถหยิบยื่นมือมาช่วยเหลือเราบ้างในเวลาที่ตนเองตัวเราเองนี่เดือดร้อนนะครับดังนั้น การสงเคราะห์ญาติก็เป็นเหตุให้เป็นอยู่นะครับให้ความเป็นอยู่ความอยู่เป็นสุขร่วมกันในหมู่ญาติ คุณอุษาจ๋าช่วยปิดไมค์ด่วนเลยจ้ะ คุณอุษา คุณอุษาช่วยปิดไมค์ด่วนเลย ขออภัย โอเค ด่วนทีหลังเข้ามาปิดเลยนะครับออกวิทยุอยู่ นะครับดังนั้นถ้ามีโอกาสนะครับญาติเดือดร้อนช่วยได้ช่วยเธอ เป็นมหากุศลที่ยิ่งใหญ่นะครับเมื่อถึงคราวตายเรายังมีโอกาสเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ได้อีกนะครับก็ จบมงคลข้อที่17นะครับ ต่อไปเป็นมงคลข้อที่18นะครับเนื่องจาก2ข้อนี้ เป็นมงคลที่ค่อนข้างสั้นนะครับยังเหลือเวลาพอจะ พูดได้มงคลข้อหนึ่ง มงคลข้อที่18การงานที่หาโทษมิได้ นะครับ มงคลข้อที่18นี้ภาษาบาลีคืออนวัชชานิกัมมานิ การงานที่หาโทษมิได้นะครับ ในมงคลข้อก่อนนู้นนะครับได้พูดถึงเรื่องอนากุลาจะกัมมันตาการงานที่ไม่เสียหายนะครับก็ต้องมาดูนะครับว่าการงานที่ไม่เสียหายกับการงานที่หาโทษไม่ได้นี่ต่างกันอย่างไรนะครับในข้อที่การงานที่ไม่เสียหาย ท่านแสดงถึง ความกระทำการงานต่างๆที่ไม่ก่อให้เกิดการเสียหายเช่น การทำงานได้เหมาะสมต่อเวลานะครับได้เหมาะสมต่อโอกาสเหล่านี้นะครับ เช่น ถึงเวลาทำนาก็เหมาะสมช่วงที่ฝนมาก็รีบหว่านข้าวต่างๆเป็นต้นนะครับถ้าทำถูกโอกาสถูกเวลาการงาน ก็ไม่เสียหายอันนั้นอยู่ในข้อ ของการงานที่ไม่เสียหายนะครับ ส่วนมงคลข้อต่อไปนะครับพึงทราบว่าที่ชื่อว่าการงานที่ไม่มีโทษได้แก่ การงานหรือกิจการงานที่น่าสรรเสริญยกย่องนั่นเอง การงานที่น่ายกย่องน่าสรรเสริญมีอะไรบ้างนะครับ ได้แก่การสมาทานองค์อุโบสถศีลในวันอุโบสถนะครับในวันพระนี่แหละนะครับบางคนก็ สมาทานศีล8อยู่ที่บ้านนะครับรักษาศีลอุโบสถอยู่ที่บ้านนี้แหละบางคนมีโอกาสก็ไปถืออุโบสถที่วัดนะครับอันนี้ก็เรียกว่า เป็นการงานที่หาโทษไม่ได้เพราะว่ามีแต่คุณโดยส่วนเดียวครับพอพูดถึงเรื่องของ การสมาทานอุโบสถศีลนะครับก็ ฝากท่านผู้ฟังนะครับที่มีศรัทธาในการรักษาอุโบสถศีลนะครับมีศีลข้อหนึ่ง มักจะ ไม่ค่อยเข้าใจกันนะครับแล้วก็มักจะทำผิดกันก็เป็นเหตุให้ศีลเนี่ยขาดหมดเลยนะครับเพราะว่าศีลแปด ศีลอุโบสถเป็นศีลพวงเมื่อทำผิดศีลข้อใดข้อหนึ่งเนี่ยอานิสงส์ของศีลนี่เสียหายหมดเลยนะครับก็คือข้อเกี่ยวกับ วิกาลโภชนานะครับวิกาลโภชนา วิกาลโภชนาก็คือ การไม่รับประทาน อาหารในยามวิกาลยามวิกาลในที่นี้ท่านหมายถึง หลังเที่ยงไปแล้วนะครับหลังเที่ยงไปแล้วรับประทานอาหารไม่ได้นะครับ หมายถึง ไม่ใช่ว่า เริ่มรับประทานก่อนเที่ยง ก็กินไปได้จนเสร็จหลังเที่ยงเล็กน้อยไม่เป็นไรอันนี้ไม่ได้นะครับ ท่านบอกเลยว่า วิกาลโภชนาเนี่ยถึงเวลาเที่ยงตรงเป๊ะต้องหยุดเขาเรียกห้ามพัดเลยนะ ต้องหยุดการรับประทานอาหารทันทีนะครับ เพราะว่า ถ้ากินยังไม่เสร็จนะครับแล้วเราก็โอ้เหลือไม่กี่คำกินกินให้เสร็จเสร็จเนี่ยไอ้คำถัดไปหลังเที่ยงนี่แหละกินเข้าไปเนี่ย ศีลข้อวิกาลโภชนาขาดทันทีเลยนะครับแล้วก็อีกข้อหนึ่ง นะครับ ก็คือเรื่องของน้ำปานะนะครับศึกษาเรื่องน้ำปานะให้ดีแล้วก็ตอนบ่าย ใครเอาน้ำปานะมาให้ทานพิจารณาก่อนนะครับว่า เป็นน้ำปานะหรือเป็นน้ำโภชนะนะครับน้ำโภชนะก็คือ น้ำที่ มีสารอาหารเยอะนี่แหละกินและอิ่มได้นะครับเช่นน้ำข้าวเต้าหู้น้ำถั่วเหลืองน้ำนมสดนะครับนมเปรี้ยวนะครับหรือน้ำแดง ใส่น้ำ ใส่นมข้นอย่างเงี้ยเขาเรียกน้ำนมแดงเนี่ยก็ทานไม่ได้นะทานศีลขาดหมดเหมือนกันนะครับดังนั้นเรื่องของ การรักษาอุโบสถเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นการงานที่หาโทษไม่ได้เพราะมีคุณอย่างไรท่านบอกว่าผู้สามัญรักษาอุโบสถศีลอยู่เสมอนะครับเมื่อตายแล้วย่อมมีสุคติโลกสวรรค์เป็นที่หมายเลยนะครับก็คือไปเกิดในเทวโลกได้อย่างสะดวกเลยนะครับ ส่วนการงานที่หาโทษไม่ได้อย่างอื่นมีอะไรบ้างได้แก่ไวยาวัจจมัยนะครับความขวนขวายช่วยเหลือในกิจการงานที่ดีที่ชอบที่ไม่มีโทษนะครับ เช่นเวลามีงานสร้างวัดสร้างสะพานสร้างสวนสาธารณะขุดสระน้ำต่างๆ อันเป็นสาธารณประโยชน์แก่คนทั้งหลายนะครับเพื่อทำให้คนทั้งหลายเกิดความสะดวกสบายในการดำรงชีพบ้างในการที่จะจับใช้สอยสถานที่เหล่านั้น เพื่อประโยชน์ในทางพระพุทธศาสนาบ้างนะครับมีโอกาสเราก็ ไปขวนขวายช่วยเหลือเขานี่แหละนะครับ ไม่มีกำลังกายนะครับก็ส่ง ช่วยเหลือเรื่องกำลังทรัพย์บ้างนะครับมีกำลังกายกำลังความคิดก็ช่วยเหลือกันไปนะครับ ดังนั้นการงานที่เป็นสาธารณประโยชน์เนี่ยเป็นสิ่งดีงามที่ควรทำนะครับโดยเฉพาะ ในสมัย ก่อนนู้นยาวนานมาแล้วนะครับมัคคมานพนะครับมัคคมานพและ สหาย อีก32คนนี้แหละนะครับเป็นผู้ที่มีจิตอาสาชอบช่วยเหลืองานสาธารณประโยชน์นะครับเรียกว่า ถนนหนทางนะครับในเมืองในหมู่บ้านนี้แหละนะครับมี ก็เรียกว่าเป็นหลุมเป็นบ่อนะครับมีน้ำขังแกก็ไปช่วยหาดินมาปรับมาถมมาปรับเส้นถนนให้เรียบ ให้คนสะดวกต่อการสัญจรนะครับเผื่อมี รถม้าหรือว่าวัวเทียม ต่างๆเทียมรถต่างๆจะได้วิ่งสะดวกนะครับไม่ตกหลุมตกร่องจนรถเกิดความเสียหายไปนะครับ เวลา ยามฝนแล้งนะครับแกก็ นะครับมีการไปช่วยกันขุดสระน้ำไว้นะครับเพื่อรอฝนเวลาฝนตกจะได้เก็บ เรียกว่าสะสมน้ำเอาไว้ใช้ในยามแห้งแล้งนะครับเวลา แม่น้ำลำคลองนะครับเกิดมีการตื้นเขินก็ไปช่วยกันลอกช่วยกันขุดนะครับหรือว่าคนจะข้าม คลองต่างๆลำบากนะครับแกก็ไปช่วยกันสร้างสะพาน ให้คนสัญจรข้ามคลองได้โดยสะดวกเหล่านี้เป็นต้นนะครับอันนี้ก็เรียกว่าเป็นสาธารณกุศลทั้งนั้นเลย ทางสี่แยกบางทีก็ไปสร้างศาลาไว้นะครับให้คนที่ผ่านไปผ่านมา ได้พักอาศัยคลายร้อนนะครับแล้วก็ยังตั้งน้ำให้ดื่มอีกนะเรียกว่า มีความขวนขวายในสาธารณกุศลอย่างนี้เป็นอย่างมาก เมื่อจุติแล้วนะครับแหมก็ว่า ได้ไปเกิดเป็นเทพบุตรในเทวโลกชั้นดาวดึงส์ครับ มัคคมานพก็ได้ไปเป็นท้าวสักกะเทวราชมาจนทุกวันนี้นี่แหละนะครับส่วน สหายบุญญการีอีก32ท่านก็เป็นเทวดาชั้นผู้ใหญ่นี่แหละนะครับทุกวันนี้ก็ยังอยู่ในเทวโลกชั้นดาวดึงส์กันอยู่นะครับ ดังนั้น การงานทั้งหลายที่ หาโทษไม่ได้นะครับ ล้วนเป็นกุศลทั้งนั้นนะเรียกว่าไวยาวัจจมัยกุศลนะครับ การช่วยเหลือ ผู้สูงอายุนะครับหรือว่าคนตาบอดเวลาเขาจะข้ามถนนนะครับก็ช่วยจูงเขาพาเขาข้ามถนนเหล่านี้นะครับหรือเขาถือของหนักนะครับคนสูงอายุถือของหนักเราก็ช่วย นะครับช่วยเขาถือของหนักนะครับข้ามถนนเอาไปวาง ยังสถานที่หรือเขาจะกลับบ้านก็ช่วยเรียกรถแท็กซี่ให้เขา อันนี้เป็นต้นเรียกว่า ไวยาวัจจกุศลเนี่ยทำง่ายมากเลยนะครับ โดยเฉพาะนักศึกษานะครับที่ บางคน ไปทำบุญในวัดวาอารามเวลาเข้าห้องน้ำของวัดนะครับซึ่งเป็นห้องน้ำสาธารณะเห็นความไม่สะอาดในห้องน้ำเนื่องจากส่วนใหญ่มีคนจะเข้าไปใช้อย่างเดียวเลยนะครับแล้วก็มักจะไม่ค่อยรักษาความสะอาดเห็นห้องน้ำสกปรกเลอะเทอะนะครับก็ไปช่วยขัดช่วยถูทำความสะอาดห้องน้ำให้ดูสวยงามนะครับ ไม่ให้มีสิ่งเหม็น ต่อคนที่เข้าไปใช้เหล่านี้นะครับ อย่างที่มูลนิธิพระพิธรรมวัดศรีสุดารามก็เช่นกันนะครับ นักศึกษาหลายๆท่าน มาถึงตอนเช้าแหมมาก่อนเวลามาถึงก็ช่วยจัดห้องหับนะครับ พื้นมีขยะมีเศษฝุ่นก็ช่วยปัดช่วยถูกันโต๊ะนะครับบนโต๊ะก็ช่วยทั้งที่เขาเช็ดถูแล้วนะครับก็ช่วยเช็ดถูซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับให้ได้รับความสะอาด นะครับห้องน้ำก็ช่วยกันถู นะครับแล้วก็กระดานนะครับถ้ายังไม่ได้ลบนะครับนักศึกษาก็ช่วยกันลบนะครับทำความสะอาดกระดาน เตรียมอุปกรณ์การสอนให้อาจารย์ผู้สอนนะครับ บางคนก็จัดเตรียมเรื่องของไมโครโฟนต่างๆเนี่ยนะครับเรียกว่า อันนี้เขาเรียกว่าเป็นการงานที่หาโทษไม่ได้เช่นกันนะครับดังนั้น เรื่องของบุญทั้งหลายนี้นะครับถ้าเราได้ศึกษา เล่าเรียนในเรื่องของบุญกริยาวัตถุ10เนี่ย เราจะเห็นได้เลยว่า บุญน่ะอยู่เฉพาะหน้าเราอยู่ตลอดเวลาเลย เพียงแต่เราจะรู้จักเก็บเกี่ยวบุญเหล่านี้นะครับให้เป็นบุญติดตัวเราไปในอนาคตได้มากแค่ไหน ดังนั้นการงานที่หาโทษไม่ได้เหล่านี้นะครับก็เรียกว่า จัดเป็นมงคลเพราะว่าเป็นเหตุบรรลุประโยชน์สุขในปัจจุบัน คนที่มีความขวนขวายชอบช่วยเหลือผู้อื่นนะครับเป็นคนขยันขันแข็งไปไหนใครก็รักนะครับใครก็ชื่นชมนะฮะอันนี้เขาเรียกว่าอานิสงส์เลยนะจาก การที่ได้ ทำการงานที่หาโทษไม่ได้แม้ตัวผู้ทำเอง เมื่อได้ช่วยเหลือคนอื่นให้เขาได้รับความสะดวกหรือได้คลายความเดือดร้อนลง แม้คนทำก็เกิดความสุขความปิติโสมนัสในมหากุศลที่ตนได้ทำด้วยดีแล้วนี้ นะครับดังนั้นการงานที่หาโทษไม่ได้ก็เลยจัดว่าเป็นมงคลอันสูงสุดข้อหนึ่งเพราะเป็นเหตุให้บรรลุประโยชน์สุขทั้งในปัจจุบันนะครับสังคมก็อยู่กันด้วยความรักสมัครสมานสามัคคีกัน วันนี้เรามีโอกาสช่วยเขาวันหลังเรามีเหตุจำเป็นเขาก็มาช่วยเราบ้าง เมื่อตายไปก็ยังสามารถเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ได้ด้วยนะครับ ก็จบมงคลข้อที่18นะครับ ในวันอังคารหน้านะครับมงคลข้อที่19ความไม่ยินดีและความไม่ยินดีในบาปและความงดเว้นจากบาปนะครับก็มาติดตามฟังกันต่อ วันนี้เวลาก็หมดลงเพียงแค่นี้ท่านที่มีข้อสงสัยใดๆโทรมาหลังรายการได้ที่กับผมเทพฤทธิ์สาธิตการมณีนะครับ 086 753 08338 นะท้ายที่สุดนี้ขอความสุขความเจริญความเป็นผู้มีปัญญาในธรรมแห่งองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าจงมีแก่ท่านผู้ฟังทุกท่านสวัสดีครับ